คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรทำตาม
โอ้โหครับสวัสดีครับท่านผู้ชม รอบก่อนนะท่านผู้ชมครับสำหรับซามูไรนะโอ้โหแม่งเอ๋ยไม่ได้นะสำหรับรอบนี้ Phoenix แล้วกันมาครับ มาดูกับ Phoenix Force กันดีกว่า Phoenix Force นะฮะท่านผู้ชมครับนะเปิดเสียงเพลงกันก่อนดีกว่า สำหรับตัวเกมนะท่านผู้ชมครับมาดูด้านในกัน ก็มีสัญลักษณ์เป็น gem ต่างๆนะรูปแบบ gem ที่สัญลักษณ์สูงก็มีอยู่สามตัวเป็นเม็ดแดง gem แดงเม็ดสีเหลืองแล้วก็เม็ดสี เขียวนะท่านผู้ชมครับตามมาด้วยสัญลักษณ์ต่ำนะที่มีอยู่สี่ตัวแล้วก็รูปแบบโบนัสนะเป็นไข่สีทองสามตัวตามมาด้วย Phoenix เออ รอบก่อนนะเป็นแม่งหน้าเหมือนนกฮูกชิบหายเลย เอาเป็นว่ามันเป็นนก Phoenix แล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะคุณลักษณะของ Tumble นะรูปแบบเกมนี้ก็จะคูณรูปแบบ multiplier ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมตามรูปแบบที่เราชนะนะอ่ามีทั้งหมดยี่สิบ playline เอานะครับผมนะท่านผู้ชมครับ รอบนี้ลุยกันหนักๆเลยฮะท่านผู้ชมก็ปาไปที่เก้าสิบบาทแล้วกันสำหรับเกมนี้ และ มาดูกันครับผมนะว่าเราจะได้กันหรือเปล่าเริ่มกันเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะ อ๋อเปิดอยู่แล้วหมุนวงล้อแบบไวนะท่านผู้ชมครับ และดูนะพอเราชนะเสร็จปุ๊บมันก็จะมีคูณหนึ่งเข้ามานะเพิ่มไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม แล้วแถวนี้ เออไหลมาไหลมา คูณมาโอ้โหเสียดายฮะท่านผู้ชม สีชมพูมาไหมแถวแรก แหม ไหลไปไหลไปเรื่อยๆแล้วกันนะท่านผู้ชมครับสำหรับเกมนี้ เออขอสีฟ้าแถวแรก โอ้ ไม่ตรงลีดนะท่านผู้ชมครับ ไม่เป็นไรนะ ไหลกันไปครับสำหรับรอบนี้ สำหรับ scatter นกฮูกเราก็ รอแล้วกัน <laughs> เออมา โอ้กดย้ำๆกดรัวๆครับสำหรับเกมนี้ รูปแบบแม่งเข้ายากจัดๆนะท่านผู้ชมครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ชนะไม่ไหลนะก็ไปรอลุ้นกับตัว scatter แล้วกัน อืมอืม และตอนนี้นะครับผมนะท่านผู้ชมครับสำหรับโปรโมชั่นของเว็บ Easy Slot นะ ใครที่ยังไม่เคยได้ไม่เคยเข้าไปกดนะก็เข้าไปกดรับกันได้นะท่านผู้ชมครับมีรูปแบบหลากหลายนะมีทั้ง รับ cashback มีทั้งรับ free spin แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นสมาชิกใหม่ก็ยังมีอยู่นะท่านผู้ชมครับเออ แล้ว แถวนี้ โอ้ไม่เป็นไรครับได้มา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง บาทถือว่ายังดี เออคูณมา โอ้โห เฮ้ยและไหลมาแบบนี้ คูณมาแบบนี้แล้ววายมาครับท่านผู้ชมครับ คูณสองมา สวย และขอลิตรสามครับท่านผู้ชมครับโอ้โหลิตรสามไม่เข้า ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมครับไหลไปแล้วกันเออ ไหลไปฮะหานกฟินิกซ์อย่างเดียวฮะตอนนี้ ระหว่างรอนะท่านผู้ชมโหรูปแบบเกมก็ช้าหน่อยนะ ถือว่าเป็นรูปแบบเกมที่ ต้องรออย่างเดียวเลย โอ้โห หลายใบหลายใบเอออย่างน้อยได้แถวกลางฮะท่านผู้ชม แล้วชมพูโอ้โหเม็ดชมพูไม่เข้า เออมามาห้าตัวอย่างนี้แล้วสีน้ำเงินมา เอ้ยโอ้โหผมพูดผิดครับสีฟ้าโอ้โห มองผิดครับ เอาละสาม เออไหลมาแบบนี้แล้วมีสิทธิ์ครับผมนะท่านผู้ชม โอ้มีสิทธิ์ที่อะไรล่ะแม่งไม่เข้าให้กูอ่ะ <laughs> ฟินิก โอ้โหฟินิกครับท่านผู้ชมครับ สองตัวมาสามรอบแล้วนะท่านผู้ชมครับถ้ามีเกินห้านี่น่าจะมาแล้วล่ะ แต่รอบนี้เราก็ปั่นกันไปก่อนนะ เออฟินิก ลุ้นหน่อยฮะท่านผู้ชมครับนะสำหรับเกมนี้ใช้เวลากันหน่อยในการหา แล้วคูณมาแบบนี้แล้วคูณมา วายเข้าฮะท่านผู้ชมครับ ไปโอ้โหเยี่ยลิสามไม่เชื่อมนะเมื่อกี้เสียดายฮะวายอุตส่าห์ลงมาเชื่อมให้ด้วย มา ไหลมาเออเม็ดน้ำเงินมาท่านผู้ชมครับแล้วตัวตัวแพงมา เฉยวายน่าจะเข้ามาตรงกลางลิสตำแหน่งที่สองของลิสสองนะเมื่อกี้ แม่ดันผิดจังหวะนะ ฟินิชฟ็อกครับท่านผู้ชม เออโอ้โหเต็มลีดว่ะท่านผู้ชมครับแล้วคูณเยอะด้วย ไหลมาเออสวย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  เออวายเข้าด้วยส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 วย โอ้โหจบเป็นที่เรียบร้อยได้มา หนึ่งพันสามร้อย นะท่านผู้ชมเมื่อกี้ ไหลมาอีหนู โอ้ ยังไม่เข้าสักทีแล้ววายขอเชื่อมสวยๆครับท่านผู้ชมมา เหลืออีกตัวเดียวเฮ้ยแม่งไม่ลงมาสักทีวะ โอ้โหยากจัดๆนะท่านผู้ชมครับสำหรับ Phoenix Fox ไหลมา โอ้โหไหลมาไหลมาขออีกหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวเท่านั้นโอ้เสียดายครับท่านผู้ชม scatter แม่งไม่ลงมาให้เราอ่ะ หมุนหมุนลุ้นนะท่านผู้ชมครับเออไหลมาครับโอ้โหและสวยครับมาห้าลิตรอย่างนี้ มาห้าลิตรอย่างนี้แล้วคูณสามแล้วท่านผู้ชม โอ้โหเฮ้ยแม่งไม่เชื่อไหมวะ เสียดายครับแต่ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรครับปลอบใจตัวเองไว้ ปลอบใจตัวเองโอ้ยแล้ว ไหลมาแบบนี้แล้วขอแถวสองครับท่านผู้ชม เออแบบนั้นสิ สวยชมพูมาโอ้โห โอ้โห ว้าว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ และคูณแบบนี้นะท่านผู้ชมเฮ้ย คูณห้าแล้วครับ แล้ว sensational ครับผมนะท่านผู้ชม โอ้โห comeback ครับ โอ้ โอ้โหไม่ต้องรอ scatter แล้วครับผมนะท่านผู้ชมครับได้มาหนึ่งหมื่นเจ็ดสิบห้าบาทนะท่านผู้ชมครับโอ้โห โอ้ Phoenix Forge ครับผมนะท่านผู้ชมตอนนี้เราไม่เอา scatter แล้วโอ้โหได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะท่านผู้ชม โอ้โห โยกไปเกมหน้าดีกว่าเดี๋ยวเราไปเล่นเกมอะไรที่มัน ซื้อ free spin กันดีกว่านะท่านผู้ชมครับก็ไปเล่นกับมาดามดีกว่านะ แม่ได้ Phoenix Forge เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหมาเล่นมาดามกันดีกว่าท่านผู้ชม เอาละครับสำหรับสำหรับมาดามนะเรามาซื้อ free spin เล่นๆกันดีกว่านะ สำหรับซื้อสักสองไม้แล้วกันนะท่านผู้ชมครับกับ หนึ่งพัน แล้วกันอ่าเอาละครับผมนะท่านผู้ชมก็ซื้อแม่งเลยโอ้โหมาดามดิสทินี่ อ่ามาแล้วได้กำไรมาแล้วกลับคืนมาเป็นที่เรียบร้อย เอาละครับผมนะมาดามดิสนีหมุนกันนะครับขอยี่สิบห้า คูณยี่สิบห้าเท่านั้นไม่เอาคูณสองคูณสาม ไอ้เหี้ยเอ้ยพูดไม่ทันขาดคำแล้วห้า free spin เปล่าโอ้โหสิบ free spin ก็ยังดีครับท่านผู้ชม เอาละครับนะมาดามดิสทินี่ เริ่มกันเลยครับท่านผู้ชม เออมากันแล้ว คิงมาโอ้โหยี่คิงแถวแรกแล้วแมวมาโอ้โหแมวแถวสามท่านผู้ชมไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้ายฉันร้องกรีดเลย
อะไรครับเนี่ยขาดลิตรกันเกือบหมดเลยแล้ว โอ้โหผ่านไปห้าลิตรผ่านไปห้า free spin แล้วท่านผู้ชมครับและแจ็ค โอ้โหท่านผู้ชมครับจะเป็นลมแล้ว free spin โอ้โหและขอไหล free spin ลงมาหน่อยครับท่านผู้ชม โอ้โหขาดเม็ดเดียวนะท่านผู้ชมครับเมื่อกี้และสิบมาครับสิบกับแจ็คมาจ่ายมาสวยๆแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห queen มาไหม queen มาครับท่านผู้ชมครับ จ่ายมาแบบนี้ขอแจ็คแถวสองหน่อย ตึงครับท่านผู้ชม นี่เรามาเล่นเสียกำไรใช่ไหมเนี่ย ไม้สุดท้ายแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ พันห้าพันหกแล้วกันนะแหม ตัดจบที่พันหกแล้วกันนะท่านผู้ชมครับสำหรับเกมนี้ อ่าซื้อกันไปที่เรียบร้อยแล้ว มาครับ ลูกแก้ววิเศษ จงบอกเถิดว่าเกมนี้เราจะได้เงินหรือเปล่า เออมาคูณสิบห้ามาหน่อยคูณยี่สิบห้ากูไม่เอาคูณสองคูณสาม กูไม่เอาคูณสองคูณสาม เอาละโว้ย คูณยี่สิบเฮียได้ได้ได้โอ้โหได้คูณห้า แม่งเอ้ยอยากได้คูณยี่สิบอะครับ โธ่ ทำไมไม่ให้ผมอ่ะ หมายแรก สิบมาสวยอยู่ สวยครับและขอเป็นไพ่การ์ด แมวแถวสามไม่มีโอ้โหได้มาสองร้อยสามสิบสองครับท่านผู้ชมครับแล้ว มีแววครับลูกแก้วหล่นมาแบบนี้แล้วสิบแม่งไม่เชื่อแม่งกูเลยแล้วยังไงครับท่านผู้ชม โอ้โหแถวสาม ไม่มาแล้วสิบมาแทน สิบมาแทนแบบนี้แจ็คเออ ไหลมา โอ้ โหโห โหโห โหโหแล้วโอ้โหเทียน ได้เทียนมาครับผมนะท่านผู้ชมและแจ็คหล่นไหมไม่หล่นครับ เชี่ยแมวแมวมาหน่อยแมว แมวจ๋า แมวจ๋าโอ้โหแมวจ๋าจ่ายสี่ร้อย พอครับท่านผู้ชมครับ เชียร์เอ้ยแม่งไม่ได้ครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่ากราบลาเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชมครับสำหรับสองเกมเนอะก็ฝากเกม Phoenix Fox กันด้วยนะท่านผู้ชมก็ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าผมนะคลิปนี้ผมก็ลาเพียงเท่านี้ครับผมแต่ก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กูด้วยเออมึงอย่าลืมกดไลค์นะเจอกันคลิปหน้าผมนะท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ